ทำไมเราจึงไม่ควรเล่าปัญหาส่วนตัวให้คนอื่นฟังบ่อยๆ การมีใครสักคนรับฟังนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่คงไม่ดีแน่ๆ ถ้าเราจะเล่าปัญหาส่วนตัวให้ใครต่อใครฟังบ่อยๆ และแม้ว่าเราจะคิดว่าคนอื่นจะสนใจ แต่เรื่องจริงที่เจ็บปวดก็คือ เขาอาจจะไม่สนใจเลย และนี่ก็คือเหตุผลที่คุณควรยับยั้งใจไว้เวลาที่คุณอยากเล่าเรื่องส่วนตัวสุดๆเรื่องต่อไป ข้อที่หนึ่ง คนอื่นก็มีปัญหาของเขา เราอาจจะคิดว่าเราเป็นคนเดียวที่ต้องเดียวกับเรื่องแย่ๆ แต่เรื่องจริงก็คือ คนทุกคนก็ล้วนแต่มีปัญหาในแบบของตัวเอง เพียงแค่ว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดออกมา ดังนั้นก่อนจะเอาปัญหาไปเล่า ลองถอยออกมามองดีๆว่าเขาก็อาจจะมีเรื่องทุกข์ใจอยู่เหมือนกัน ข้อที่สอง เขาเองก็อาจจะไม่รู้ว่าจะช่วยแก้ยังไง เช่น ปัญหาของสามีภรรยา ปัญหาของคู่รัก อย่าลืมว่าคนที่เราไปเล่า เขาเองก็อาจจะไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะช่วยแก้อะไรให้ได้ ถ้าเราคาดหวังว่าจะได้คำแนะนำดีๆ บอกได้เลยว่ามันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นเสมอไป ข้อที่สาม เขาอาจจะมีเรื่องต้องทำอยู่ ก่อนจะโทรหาใคร แล้วร่ายยาวปัญหาของเราแบบนันสต็อป ลองเช็คนิดว่าเขากำลังทำอะไรอยู่หรือไม่ คนส่วนใหญ่มีภาระมากมาย ดังนั้นเพื่อความชัวร์ก็ควรลองเช็คดูก่อน ข้อที่สี่ เราอาจจะถูกตัดสิน ใช่ว่าทุกคนจะต้องเห็นใจหรือเข้าใจเราไปซะหมด และการเปิดเผยปัญหาส่วนตัวมากๆ ก็อาจจะลงเอยด้วยการถูกมองว่าเราอ่อนแอ ไม่มีความสามารถเป็นต้น ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องอื่นตามมาได้ ดังคำพูดของลูโหดที่ว่า Never tell your problem to anyone. eighty percent don't care and the other twenty percent are glad you have them. อย่าเล่าปัญหาส่วนตัวให้ใครฟัง เพราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้สนใจ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีใจที่คุณมีมัน ดังนั้นก่อนจะปรึกษาใคร เลือกปรึกษาคนที่ถูกต้องจริงๆ หรือถ้าไม่แน่ใจก็สู้อดกลั้นไว้อาจจะดีกว่า ขอขอบคุณบทความดีๆจากเพจ Digital Tips Academy ค่ะ